สิ้นเดือน ใครยังไม่ได้มีไหม
ค่ะเจ้า
มีไหม
เจ้าหน้าที่ท่านใดยังไม่ได้รับพระบ้างคะ
เอาหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วนะวัดนี่ก็ไม่เหลือแล้วนะ ไม่รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้วล็อตสุดท้าย ใครยังไม่ได้ก็คืออด เหลืออีกร้อยกว่าองค์มีเหลือไหมเนี่ย เออเหลือไปถึงห้าสิบองค์ ไปตกใช่ไหม ไปตกใช่ไหม เอาเปลี่ยนให้ครับ อ้าวไปพักลูกเดี๋ยวสี่โมงครึ่ง รวมกันปฏิบัติธรรม
ค่ะขอทุกท่านกราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวให้ว่างๆก็ให้เสวนาหัวข้อธรรมที่เมื่อเช้าให้ไป
กราบ กราบ
เรื่องความสงบกายสงบใจเรื่องสติสัมปชัญญะว่ามีผลที่จะให้
กราบ
เรารุ่งเรืองเจริญจริงหรือเปล่าเรื่อง ความซื่อตรงมันทำให้เราเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงกิตติยศจริงหรือเปล่าเรื่องบุญทำให้เราเป็นผู้มั่งคั่งอย่างมั่นคงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวให้เสวนากัน รอเวลายีดีไปอยู่เปล่าๆนั่งนั่งนอนนอนวันนี้วันธรรมะ ก็ฟังธรรมให้ตลอดหูอย่าไปฟังนินทากันมากนักคุยเรื่องไร้สาระ
กราบ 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 ค่ะก็ ในช่วง พักนี้นะคะก็จะเป็นการเสวนานะคะสิ่งที่องค์ครูบาอาจารย์ได้ เมตตา ให้พวกเราได้ร่วมกันเสวนานะคะขอประกาศว่าสมัครอาสาสมัครเลยนะคะใครที่มีเรื่องมาต้อง แชร์กันนะคะก็ โดยเฉพาะน้องช้างนะคะถ้าไม่ได้ไปเก็บขยะที่ไหน ก็ขอเรียนเชิญ ค่ะช่วงนี้ก็พักผ่อนก่อนนะคะใครที่จะรับศีลลาศีลนะคะก็ขอเรียนเชิญที่ด้านหน้าศาลาค่ะ สามโมงครึ่งนะคะถึงสี่โมงครึ่งค่ะก็จะเป็นรายการเสวนาธรรมหากท่านผู้ใดที่ต้องการที่จะร่วมแชร์ประสบการณ์สิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติมานั้น สามารถที่จะเห็นผลจริงหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องการที่จะให้คนที่ ได้มีประสบการณ์จริงได้มาแชร์ให้พวกเราได้รับฟังกันเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจนะคะในการที่จะปฏิบัติกันต่อไปค่ะก็สามโมงครึ่งนะคะใครที่จะร่วมแชร์ประสบการณ์ก็ขอเรียนเชิญที่ศาลาปฏิบัติธรรมนี้เลยค่ะสำหรับท่านที่จะลาศีลนะคะหรือว่ารับศีลก็ให้มาที่ด้านหน้าศาลานะคะเพื่อที่พระอาจารย์ท่านจะได้มีเมตตานะคะให้ศีลแล้วก็ ใครที่จะกลับก่อนก็สามารถ ลาศีลได้นะคะเดี๋ยวช่วงเย็นหลังจากที่เราเจริญพระพุทธมนต์เย็นแล้วเราก็จะไปเวียนเทียนกันที่อาคารฐานพระนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมกัน ต่อถึงสามทุ่มนะคะซึ่ง